เดี๋ยว มาหาโลมาที่สะพานแดง ไม่เจอเหมือนเดิมวันนี้พยายามจะมาสายหน่อยเพราะว่าโลมาจะขึ้นสายๆ แล้วก็วันที่อากาศหนาวๆแต่ว่าเพราะว่าวันนี้น้ำเสีย เราก็เลยยังไม่ได้เห็น โลมาอิรวดีหรือโลมาหลังโหนกสักตัวเดียวนะครับนี่เป็นครั้งที่2ที่ผมมาแล้วแต่ก็ยังไม่เจอ ช่างมัน ตกปลาดีกว่าเว้ย
ไอ้หนู
อันนี้เรามาตกปลากันนะครับอยู่ที่พันท้ายนรสิงห์นะครับ มันใกล้กรุงเทพมากๆแล้วมันก็ใกล้บ้านผมมากๆเลยนะครับผมก็เลยออกมาผ่อนคลาย เอาจริงการตกปลาเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับทุกคนจะได้ออกมาผ่อนคลายแล้วก็ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจอะไรอีกหลายอย่าง เหมือนเช่นวันนี้ที่ผมออกมาตกปลานะครับ แล้วก็น่าจะ แอวกลับบ้านอีกแล้วแต่จำไว้เสมอนะครับทุกครั้งที่ทุกคนออกมาตกปลาไม่ว่าอะไรก็ตามมันเพราะว่าลึกๆข้างในใจเรายังมีความหวัง ว่าเราจะได้ปลา เราจะได้มีความสุขเราจะได้ อะไรก็ตามที่เราอยากจะได้ในวันนี้เรามีความหวังกับมัน
นี่เป็นไง เริ่มมาก็แอคแล้วไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหาปลากระพงขาวนะครับหรือถ้าโชคดีก็อาจจะได้ปลาเก๋าปลาสละปลาสากหรือคือบาราคูด้านะครับน้ำดอกไม้ไปเถอะอย่าพูดมาก let's go ตัวใหญ่ชิบหายเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราหาเหยื่อเล็กไม่ได้เราเลยต้องใช้เหยื่อไซส์นี้ จะมีปลาอะไรมากินไหมวะ ดูครับฝั่งนี้น้ำสวยมากแต่ว่าฝั่งโน้น เดี๋ยวแม่ดูก่อน น้ำเสียจัด ตรงนี้เองเหรอ เราอยู่แถวมันละ ไอสัตว์มึงหิวเหรอวะ แต่เหยื่อเราใหญ่นะ ใช่พี่ต้นมันคือกระพงมันหนีอย่าโยน ต้นเล่นเลยเดี๋ยวเราตามมันก่อน เราเจอมันแล้วไหนๆก็ไหนๆ เดี๋ยวกูค่อยลากกลับเข้ามาบ่าว
โอ้ไม่สนเลยเว้ยหนีอยู่อ่ะ ปลาหมอปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ย ประหลาด เฮ้ย สวยอยู่ พี่ต้นมีอีกตัว สองตัวเลย แป๊บหนึ่ง ปั่นกลับมาก่อนเย็ดแม่ชัดเจนสัตว์ ใช่เลย ไอ้เฮียมันกำลังเล่นน้ำเลยว่ะ ไหนดูดิ กินกุ้งชิ้นด้วย มันกินกุ้งชิ้นด้วย ไม่มันถึงอยู่ตัวเดียววะ ระยะไม่สวย ผ่านหลัง ดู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  ดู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  เงามันไอ้นี่เดี๋ยวปลาพันไอ้นะนั่นแหละ ระยะน้ำดีนะเนี่ย
มองไงชัดแจ๋วมันอยู่ร่องน้ำอะกูว่า
เห็นเป็นปลา เห็นเป็นปลากระพงเลยอ่ะ มึง
อืมเหยื่อแล้ว
กดตีนวะ
มันว่ายเล่นกันอยู่สองตัวปะ
เออ ออกอยู่สองตัวเฮียแม่งไม่กินวะ เนี่ย เดี๋ยวขอปลอมลงไปว่ายนิดนึงนะ เนี่ยเห็นปะ ข้างไม้ไผ่เลย เฮ้ยสวยจัดพี่ต้น เฮ้ยปลาเลยปลาเลย ซ้ายเลย นั่นแหละมีอย่างนั้นแหละ กลัวมันว่ายหนีไม่เลย เฮียมันตุ้มเฮียอะไรวะ เฮ้ยเดินมองมองเอาก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องปลาเล่นแล้ว นี่ครับตรงนี้คือที่ที่เราเจอปลากระพงกันครับ จะเป็น ใครรู้ว่ามันคือต้นอะไรบอกกูทีแม่งทิ่มขากูชิบหาย ลักษณะคล้ายหมามุ้ยนะครับผมจะหาตัวอย่างบนขาผมให้ดูก่อน มีปะวะไม่มี
แต่ไม่คันเหมือนหมามุ้ย
มันไม่ได้คันมันหมามุ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ยนั่นยอดแหลมๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเหมือนต้นแส้อะไรสักอย่างไม่รู้ครับเรียกไม่ถูก จริงนะครับไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเกี่ยวกับต้นนี้นะครับ Look how we damaged this place. Plastic. กิจกรรมตกปลาเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มันแบบ คือถ้าเราเข้าใจมันดีอยู่กับธรรมชาติมากพอเราจะอยากรักษามัน ไม่พอแค่นั้นเราจะ แบบ มันเหมือนมันสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เราอะกับการที่แบบเราได้ออกมาอยู่กับมันได้เห็นความงามของมันแค่จะช่วยทำให้ธรรมชาติตรงนี้แม่งอยู่ได้นานๆแล้วเราก็จะมีธรรมชาติสวยๆให้ได้ชื่นชม
เป็นไงบ้างครับน้าต้น
ตอนนี้อยู่เข้าขั้นวิกฤตแล้วฮะ ไม่ได้ปลาไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ได้แต่ ความเมาอย่างเดียวครับตอนนี้
ตอนนี้พวกเราก็มานั่งพักเที่ยงกันแล้วนะครับ ผมก็มานั่งกินเหนียวไก่อยู่กับพี่ๆนะครับ หลังจากนี้ผมจะส่งกล้องไปให้พี่บอลดำเนินรายการแล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับผม แล้วนี่นะฮะก็คือบรรยากาศที่เรากำลังคุยกันใน topic หัวข้อคนชาติพันธุ์นะครับ
ด่าคนอีสานได้อันนั้นอะ
เสียตัวเองอะไอ้เหี้ยไม่พูดดักเลยคนอีสานไม่เป็นหยัง
คนอีสานด่าคนอีสานได้
มาครับวันนี้ <coughs> มาพบกับผมนะบอล จะพาไปออกกระพงไซส์4 โล หวานแหได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย หมายแรกไป สัตว์พูดไปเรื่อย ฝั่งซ้าย อย่างนี้ก็ประมาณ3 กรัม กับกระพง ป่าชายเลน ข้างหน้าจะเป็นทะเล อันดามันแอนตาร์กติกเมื่อเช้าน้ำขึ้นมาครับตรงนี้ ท่วมหมดเลย ผมจะพาค่อยๆเดินไป ผมว่าถอยกลับดีกว่าฮึบฮึบเริ่มแล้ว ฮึบ ชิบหายแล้วจิ๋ม <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เป็นไง เพื่อทุกคน มาทำไม ลำบากแท้ๆ เรียบร้อยทุกคน สภาพ หมายรับ ไปหมายรับมา ใช่
ไปเลยเดินไปเลยไม่ต้องไปแล้ว
เนี่ยครับ ธรรมชาติ กับตั๊กแตนตำข้าว ใส่ แฮ่ โยกหน่อย โยกหน่อย เป็นไง จริงๆการตกปลาไม่ใช่แบบว่าแค่เรามาตกปลานะทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูแบบธรรมชาติ มีอะไรให้ดูเยอะทั้งนก แถวสมุทรสาครนี่เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นนกอินทรี นกขแม ผมอาจจะไม่ใช่ไลฟ์โค้ชนะครับ แต่ผมก็คือคาเมนไรเดอร์ แต่ก่อนนี่สมัยเด็กนี่ผมไปตกปลากับคาเมนไรเดอร์บ่อยชิบหายนะครับทุกคน
ไปครับเรากำลังจะไปใช้คำว่าผจญภัยก็จะ ดูเขินๆแต่มันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละครับจะเข้าไปดูหน่อยว่าตรงป่าชายเลนมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าข้างหน้านี้มันเป็นทะเลแล้วแล้วมันก็มีแนวทรายที่ก่อตัวขึ้นมาใหม่นะครับเป็นทรายที่แบบเป็นทรายที่เกิดจากเปลือกหอยอะ you know that's a thing เต็มตัว let's go ไปอีกจุดนึงครับ ใช่ไงพี่เมื่อกี้พี่ลงทางไหน โอ้ยลุงมั่ว ตรงนี้ นี่พี่ที่ผมบอกว่ามันเป็นทรายคือนี่ครับ นี่คือทรายจากเปลือกหอย ที่ผมบอก ทรายแบบเดียวกับในชายหาดเป๊ะๆ Yes sir ไป โหสวยว่ะเฮีย
ไม่ใช่เหมือนเรากำลังเดินป่าผสมทะเล
เดี๋ยวต้องประเมินดินตรงนี้ก่อน ขึ้นแนวนี้
เริ่มเป็นโคลนแล้ว
เฉียด ว้าวไอ้เหี้ยข้างนอกเป็นทะเลแล้วว่ะ What the fuck bro เฮ้ยเริ่มแล้วนะเริ่มยวบแล้วนะ โอ้ข้างหน้าน่าออกไม่ได้เป็นแนวแล้ว นี่น่าจะสุดแล้ว ว้าว What the fuck bro
ไม้เชฟ
Yo พี่บอกนึงได้ไม้เทสเว้ย ไอ้เหี้ยแจ๋วอะ เราเข้ามาลึกมากนะครับ ข้างนอกนู้นข้างนอกนู้น that is ทะเล bro
ตามรอยพี่มาดิพี่เช็คให้แล้วเนี่ย
ข้างนอกนี้น้ำหนุดนะแต่ข้างในยังมีป่าชายเลนแบบซับคลื่นไว้อะ นี่แหละ ความเฟี้ยวของป่าชายเลนคือตรงนี้ทุกคนบอลระวังพี่ เนี่ยดูดิมันเป็นเลนผสมทรายแล้วนะเว้ยแถวเนี้ย ทำไม
ไอ้บอล
เออเฮียมีปูนมีอะไรด้วยวะตรงเนี้ย
โอ้ยเฮียถ้าไม่ใส่รองเท้ามานี่เปลือกหอยปักตีนไปหลายอันเลยเนี่ย
จริงพี่ต้นแม่งควรใส่รองเท้ามามากๆ
ไปฝั่งไหน ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
เดี๋ยวดูก่อน
เหมือนพวกหาดที่เล่นเซิร์ฟเลยเฮีย
แต่ตรงเนี้ยมึงลองมองมึงลองฝั่งนี้ดิว่ามันไปต่อได้ไหม
เฮ้ยมันมีน้ำไหลลงมาทางนี้ด้วยนะเว้ย
แปลว่าไม่มันมีทะเลตรง
เอาเหรอ เชียเออว่ะเราเดินมาลึกเลยนี่ว่ะ
กูกำลัง
โย ใจเย็นใจเย็น
ไม้ลื่นนะไม้ลื่นนะ ไม้แตกนะไม้แตกนะ
ระวังระวัง
เหี้ยทรายยังแข็งเลย
ทรายอย่างแข็ง
ถ่ายไว้ไหมเนี่ย
<laughs> ถ่ายดิพี่
สัตว์เอ้ย
เราไปต่อเลยปะ
นอกแนวเนี่ย ถ้าไปได้ก็ต้องเหยียบไอ้พวกนี้ไปอ่ะซึ่งเราว่าก็แล้วแต่ อะไร
เหมือนกูได้ยินเสียง เงือกปะวะ
บ้านไม่มี
อู้เยี่ยน้ำเข้าตีนนะครับจากช็อตนี้
หายแล้วครับหายแล้ว
จับมา
โอเค เฮ้ยเราต้องรีบออกอยู่นะระวังน้ำขึ้นเลย
เดี๋ยวว่ายน้ำเข้าไปเอา เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง
เฮ้ยลูกปลาเหี้ยอะไรวะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
เฮ้ยปูไม่ใช่ปลาดูดิ ปูน้อยปูน้อย นี่ จับไม่ได้อยู่ใต้ใบไม้ หนูคือปูอะไรลูก มาดูดิ พยายามจะต่อยเราคือปูกล้ามดาบตัวเล็ก ไป
ไปต่อกันครับ
ระวังระวัง น้องเดินระวัง
พานบอกว่าพานว่าไงฮะ
ไปเซฟไว้ได้แล้ว
แล้วเราก็ต้อง
ทันแล้ว
เราต้องไปทางนู้นต่อ เข้าหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่คือผลอะไรวะ รู้ไหม
มักกะลีผล
บ้าเฮียบางทีผมรูปคน นี่คืออะไรวะ
คืออะไรครับ
ใครทราบ
ใครทราบ
นี่มา
กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์
<laughs>
เฮ้ยนี่เจอทางใหม่แล้ว อ้าวเฮียนี่ทางที่เรามานี่หว่า เฮ้ยแต่เราจะออกทางนี้ได้ปะ
โทษพี่ โดนปะ
เราจะออกทางนี้ได้ไหม
เราต้องออกทางนี้อยู่แล้ว
ไม่เนี่ยออกไปชายหาดตรงเนี้ย
เออ
เดินทะลุไปอ่ะ
เฮ้ย
เพราะมันมีรากไม้ให้เดินอยู่
มันแห้งแล้วเนี่ย เอาไม้พี่ดีกว่ามันสั้นกว่า ตรงนี้โคลนนะ เท่เราออกข้างหน้านี้แล้วครับ
อุ้ย
ระวังระวัง
นี่นะครับนี่นะครับระวังนะครับเป็นโคลนนะครับ
มาโดนของโอ้ โห
ไม่ต้องสืบเลยฮะ เราก็มาถึงจุดหมาย แต่ยังไม่ท้ายที่สุด
ไปขอนนั้นดีกว่าขอนนอนอ่ะ ไปปะ
ไปดิ
ว่าดินยวบว่ะ
เดินตามรากไปเลยจับต้นไม้ไป
ต้นไม้ลื่นสัตว์เลยนะ ฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้ให้ ฝั่งนี้มั่นคง
โอ้ย
เนี่ยดูดิแม่งเป็นแหล่งอนุบาลลูกปลาจริงเลยพวกนี้ เนี่ยดูดิพื้นที่น้ำขังแบบเนี้ย เวลาพ่อแม่ปลาเขามาไข่ไว้อะเขาก็จะไข่ติดกับพวกไม้พวกอะไรไว้ใช่ไหม แล้ว พอปลาเขาโตเป็นตัวเล็กๆอ่ะเขาก็จะเวียนอยู่ตามรากพวกเนี้ยเวลาน้ำขึ้นก็จะเวียนกันอยู่แค่แถวเนี้ย เป็นการป้องกันจากปลานักล่าตัวใหญ่ๆแต่พอปัจจุบันเนี้ยแม่งมีปลาหมอคางดำมา แล้วปลาหมอคางดำมาออกได้ถึงปากอ่าว ในบางที่มันออกปากอ่าวไปแล้วด้วย ฉะนั้น มันคือปัญหาที่ serious เป็น serious problem มากๆ ที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องรู้ แล้วก็ช่วยกันแก้ไข ตรงนี้นะครับ นี่คือหอยนางรมครับ นี่หอยนางรมทั้งนั้นเลย อย่า เพียบเลย Look at that, bro, so beautiful. พี่ต้นขึ้นมาอยู่บนไม้เรียบร้อยครับ ส่วนพี่บอลอยู่ทางนู้นครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เดี๋ยว
นี่นะครับ
เลขบัญชีหรือเป็นพร้อมเพย์เบอร์นี้เลยครับ200 200เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวนะครับ
สวยใช่ไหม แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ในช่วงอายุของพวกเรา Gen 4 พื้นที่ที่ผมถ่ายทำวันนี้ จะต้องกลายเป็นทะเลอย่างแน่นอน ไม่ว่าเราจะสน หรือไม่สน กาลเวลาและสภาพอากาศของโลกนี้ มันก็ไม่ได้สนใจ หรือเห็นใจเราเหมือนกัน ปัญหาอะไรบ้างล่ะ เชื้อเพลิงฟอสซิล Food Waste Fast Fashion ขยะพลาสติก ฝุ่น PM มลพิษในอากาศ ประมงเกินขนาด Alien Species แล้วก็อีกร้อยพันเรื่อง แล้วแก้ยังไง พวกเราก็รู้อยู่แล้ว เราแค่ยังไม่ได้ลงมือทำ แล้วรออะไร อะไร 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 Look at human pollutions on the planet. That's so fucking bad. <sighs> Well, planets need you, boy.